สวัสดีครับวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนาสวนนะครับ อันนี้บรรยากาศข้างทางนะครับฝนตก สองสามวันนี้ฝนตกเลยมีน้ำขัง นี่ทางไปนานะครับคอนกรีต อีกไม่นานเส้นไปนาน้องเป็ดก็จะเป็นคอนกรีตด้วยนะครับต้องขอบคุณทีมงานอบต นี่ ทางไปนาสวน นะบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ บรรยากาศหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้แหละครับบรรยากาศดี
สวัสดิ์มูลจักรพร้อมครอบครัว
ตัดมาที่ สวนป่าของคุณตานะครับคุณตาแกปลูกไปเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วอันนี้เป็นป่า ไม้ แต้นะครับป่าไม้แต้ป่าปลูกไม้แต้ มีต้นพยุงอยู่ต้นหนึ่งก็ โดนเอาไปซะละเหลือแต่ตอเนี่ยต้นพยุงอยู่ตรงเนี้ย ตอไม่ใหญ่หรอกครับอันนี้เป็นสระเก่า สระเก่าก็จะมี ต้นไม้นะครับต้นไม้เยอะพ่อปลูกไปนะเป็นป่าเลย เมื่อก่อนก็มีเห็ดนะครับช่วงหลังมาหมด เก็บจนหมดอ่ะยังมีต้นพยุง ต้นพยุงครับ ต้นพยุงไว้ให้โตก่อนนะครับคุณโจรค่อยมาขโมย อันนี้ต้นสะเดาอันนี้นาครับเนี่ยนาสวน ข้าวนาหวานมีน้ำขังเล็กน้อย นะ นั่นเป็นกอไผ่นะครับแล้วก็มีต้นยางนาที่คุณพ่อปลูกไว้ ประมาณสัก สามสิบปีที่แล้วนะครับมันเป็นยางนา เดี๋ยวเราจะไปดูจันดักปลากันนะครับ อันนี้เป็น ป่าไผ่นะครับที่ได้พันธุ์มาจากหลายๆที่นะครับส่วนต้นที่เห็นอยู่เป็นต้นพยุงต้นใหญ่นะครับคุณโจรอย่าเพิ่งมาขโมยนะครับ อ่าอันนี้เป็นต้นมะพร้าวสามต้นโพนนี้คุณพ่อเล่าว่า อ่าถมที่ทำโพนไว้จะปลูกบ้านนะครับแต่ได้ที่ที่ในหมู่บ้านก่อนก็เลยไม่ได้ปลูกก็เลยมาปลูกต้นไผ่ไว้ทำเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์ว่าแกเคย โพนถมนะครับไม่ใช่โพนเกิดเองนะแกถมแล้วก็จะปลูกบ้าน ก็จะมาอยู่ที่นาสวนทางฝั่งโน้นก็จะมีต้นยางนาสามสี่ ห้าหกต้นนะครับต้นใหญ่พอได้แล้วนะครับ นาสวนมีทั้งหมดประมาณเจ็ดไร่เจ็ดแปดไร่นะครับนะเนี่ยทาง ทางคอนกรีต เตลิดนาสวนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น อ่าข้าวหวาน ข้าวหวาน มีน้ำขังไม่มีหญ้าเลยสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม จันดักปลากันนะครับ ซึ่งคุณพ่อทำเป็น จันเอามาดักไว้ในสระนะครับก็ถือว่าเป็นตู้เย็นโดยธรรมชาติ ที่เราจะมีปลาสดกินในช่วง ฤดูแล้งก็จะทำจัน จันเป็นอุปกรณ์ดักปลาชนิดหนึ่งนะครับของ ทางภาคอีสาน ส่วนของภาษาเขมรเฮาทารังกบนะครับรังกบเราจะไปดูรังกบกันนะครับ ว่าจะโตหรือเปล่าวันนี้ อ่าสังกบลั่นอันนี้ก็เป็นป่าป่าใหม่ครับอันนี้ปลูกปลูกใหม่ อันนี้ยี่สิบกว่าปี มีต้น ต้นประดู่ป่าไผ่ แล้วก็ต้นสะแบงต้น กันเกลาเดิมตะเตรานะครับเนี่ยมีนะเป็น เป็นสระนะครับเป็นสระของคุณพ่อ เราจะไปดูจันว่ามัน ลั่นหรือเปล่าจันลั่นหรือเปล่า
นายชาติศรีสิงห์พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
โอ้โหไม่ลั่นนะครับ
บัวเกิดพัน
จันลูกแรกไม่ลั่น ก็ ชวดไม่ได้กิน
นายปูนดอก
ในสระ
ครอบครัว
เป็นป่าบัวแล้วก็ผักตับเต่านะครับคุณพ่อเอามาปลูกไป
ครอบครัว
ก็ข่าวว่ามีเจ้าของมาเก็บบ้างแล้วแหละผักตับเต่านะ
พร้อมครอบครัว
ผักตับเต่ากินกับป่นปลาลาบปลาอร่อยนะครับ
คำพา
ป่นปลาทูป่นปลานิลก็อร่อย
หนึ่งร้อยบาท นางเพชรจันหอม
อันนี้มันจะมีปลาหวายด้วยนะครับคุณพ่อปลูกหวายไว้ด้วย แก้ปัญหาคนขึ้นมาขี้ บนโพนนะพาไปดูหวายคุณพ่อหน่อย ไหนอะหวาย
นางกาญจนา
นี่ไงครับหวาย
ครัว
หวายของคุณตาเวทเนี่ย หวายก็ปลูกไม่ยากนะครับแกบอกว่าปลูกไม่ยากหรอก
ครอบครัว สามร้อยเก้าบาท
โอ้ไหลไหลลื่นฝนตกลื่น
นายวิชัยจันหอมพร้อมครอบครัว
ไหนนะอีกหลังหนึ่ง ไม่มีลั่นนะครับจันไม่มีลั่น
ศรีสิงห์พร้อมครอบครัว
น้ำขึ้นแล้วนะครับ
สองร้อยบาท